สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกินโดยอันอันเองค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มไข่ยางมะตูมนะคะ ต้มยังไงเวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ไข่แบบนี้นะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เปิดเตาแก๊สแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะใส่ไข่ตอนที่น้ำยังไม่เดือดมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไข่ตอนที่น้ำเดือดมากๆเนี่ย ไข่เขาจะแตกค่ะ เนี่ยเราจะสังเกตเห็นไอ้ความเดือดเริ่มขึ้นมาขอบๆแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปช้าๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการคนไข่ไก่ค่ะ เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ คนเพื่อที่จะให้ไข่แดงค่ะ เขาอยู่ตรงกลางสวยงามนะคะ จะคนหนึ่งนาทีค่ะ ส่วนเกลือที่ใส่ไปตอนแรกหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่เพื่อที่จะให้ปอกเปลือกไข่ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่ใหม่นะคะ เขาก็จะปอกง่ายอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่เก่าเราก็ใส่เกลือลงไปได้นะคะ มันจะช่วยให้ปอกเปลือกง่ายขึ้นค่ะ ในระหว่างที่เราคนไข่ไก่ไปเรื่อยๆนะคะ อันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ คุยไปคุยมาก็ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ก็ครบหนึ่งนาทีแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ต้มต่ออีกห้านาทีค่ะ ทิ้งเอาไว้เลยค่ะ อีกห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ ไวเหมือนโกหก เราก็จะปิดแก๊สค่ะ แล้วเราจะตักไข่ขึ้นใส่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นที่เปิดออกจากก๊อกเลยค่ะ ไม่ต้องน้ำเย็นแช่เย็นหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ น้ำเยอะไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่น่าจะล้นหรอก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปอกไข่กันต่อค่ะ สรุปก็คือต้มไข่หกนาทีนะคะ เราจะรอให้ไข่เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยปอก เพราะไม่งั้นมันจะร้อนมือค่ะ อันนี้ไข่เริ่มเย็นแล้วนะคะ คนไปคนมาไข่ไก่เริ่มเย็นแล้วก็จะเริ่มปอกค่ะ จริงๆบางคนเขาก็จะใช้แก้วนะคะ ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็จะเอาไข่ใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็เอามือปิดฝาแก้วไว้ค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า มันก็จะทำให้เปลือกไข่ร่อนนะคะ แต่อันนี้อันต้มแค่สองฟองค่ะ ก็เลยคิดว่าปอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ เหลืออีกลูกนึงก็จะปอกอีกหนึ่งลูกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผ่าไข่ดู ผ่าไข่ไก่ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ การต้มไข่หกนาทีของเรา ไปค่ะ เดี๋ยวอันจะใช้มีดนะคะในการทำเหมือนกับทำร่องเอาไว้ให้ใช้ได้อะค่ะ ในการผ่าลงไปได้ง่ายนะคะ พอดีได้อันอยู่ตรงข้างหลังนู้นเลยก็เลยเดินไปผ่าดีกว่า ลืมเอาเข้ามาใกล้ๆค่ะ เลยตามเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง อืม น่าทานมากเลยค่ะ ไข่ยางมะตูมนะคะ ลองอีกฟองหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าใครชอบให้มันเยิ้มกว่านี้ลดเวลาลงก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ